ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำส่วนราชการประกอบพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกาญจนบุรีในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำจังหวัดกาญจนบุรีปี 2564 นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2564 พร้อมด้วยนางรัชยาภูมิสวัสดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2564 ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ประกอบพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและที่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 จากนั้นค่ะได้ประกอบพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับและเหล่าเชลยศึกที่เสียชีวิตในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว สำหรับพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ที่ได้คุ้มครองปกป้องให้การดำเนินงานจัดงานสะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2564 ที่มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีซึ่งงานนี้ค่ะถือเป็นงานประจำของจังหวัดเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่ให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ให้ผู้มาเที่ยวชมงานได้ศึกษาและรู้จักจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะที่เป็นที่ตั้งอนุสรณ์สถานแห่งสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกด้วย